Adamas เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนเรื่องใหม่จากเกาหลีครับ ที่สตรีมผ่านทาง Disney Plus Hotstar ผลงานการแสดงเรื่องใหม่ของยอดฝีมืออีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงเกาหลี นั่นก็คือจีซองครับ นักแสดงที่มีผลงานออกมาน่าสนใจติดต่อกันหลายต่อหลายเรื่องครับ ตัวซีรีส์ยังมีนักแสดงที่น่าสนใจมากมายนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เล่นได้ดีสมบทบาท แล้วถือได้ว่าเป็นการประชันบทบาทของดาราสมทบ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากซีรีส์ฮิตหลาย ๆ เรื่อง ที่เราได้ดูกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นซอจีฮเยจาก Crash Landing on You อีซูคยองจาก School ฮอซองแทผู้รับบทตัวร้ายใน Squid Game ซึ่งนับว่า Adamas เป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่น่าสนใจ แล้วก็โปรดักชั่นจัดเต็มสุด ๆ ครับ ใครชอบแนวนี้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ เรียกว่า Adamas เปิดเรื่องมาก็โหดเลยนะครับ กับฉากในเรือนจำที่ผู้ต้องขังโดนฆ่าตายยกห้องครับ แล้วคนที่ก่อเหตุก็คือหนึ่งในผู้ต้องขังในห้องเดียวกันครับ ก่อนที่ซีรีส์จะตัดมาเล่าที่เรื่องราวของตัวละครพระเอกครับ ที่เป็นนักเขียนหนุ่ม ซึ่งถูกว่าจ้างให้มาทำหน้าที่ Ghost หรือว่าเป็นนักเขียนเงาให้มหาเศรษฐีคนหนึ่งครับ โดยในฉากต่อมาเนี่ยเรากลับได้เห็นตัวละครพระเอกของเรื่องไปทำหน้าที่เป็นอัยการครับ นั่นเป็นเพราะว่าใน Adamas จีซองเล่นเป็น 2 ตัวละครครับ และทั้ง 2 ตัวละครเป็นฝาแฝดที่เลือกเดินกันไปคนละเส้นทางครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจริงๆ เมื่อตัวละครที่เป็นนักเขียนเนี่ยเดินทางเข้าไปที่บ้านของมหาเศรษฐีอย่างแฮชองกรุ๊ปยักษ์ใหญ่ทางด้านสุขภาพของเกาหลีครับที่พระเอกต้องมาเขียนหนังสืออัตชีวประวัติให้กับท่านประธานควอนแต่ความจริงก็คือตัวแกเองเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำงานครับ แต่ตั้งใจจะแฝงตัวเข้ามาเพื่อหาหลักฐาน เพราะว่าพ่อแท้ๆของเขาเนี่ยถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายครับ โดยเหยื่อก็คือพ่อเลี้ยงของเขานั่นเองครับ ซึ่งตัวละครของจีซองเองเนี่ยเชื่อว่าพ่อของตัวเองไม่ได้เป็นคนทำแล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เลือกใช้อาวุธสุดพิสดารที่เรียกว่า Adamas ซึ่งเป็นลูกศรที่ทำด้วยเพชรครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของบริษัทแฮซองกรุ๊ปนั่นเป็นเหตุผลว่าเขาทำไมถึงมาที่นี่ด้วยตัวของเขาเองครับ ในขณะที่คู่แฝดของแกนะครับสืบสวนอยู่ข้างนอกในฐานะอัยการครับ แล้วก็เข้ามาสอบสวนจนถึงแฮซองกรุ๊ปในบ้านที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่ชอบมาพากล บางคนก็ตั้งตัวเป็นศัตรูโดยตรงครับ และบางคนก็ทำตัวเป็นพันธมิตรคอยช่วยเหลือ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราจะไว้ใจตัวละครเหล่านี้ได้จริง ๆ หรือ สิ่งที่น่าสนใจของซีรีส์เรื่อง Adamas นะครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เล่าเรื่องราวประเภทสืบสวนสอบสวนหาฆาตกรแบบธรรมดาธรรมดาครับ แต่ถ้าดูให้ละเอียดแล้วก็เราจะเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดของ Adamas ดำเนินไปโดยมีฉากหลังเป็นเหตุการณ์การเลือกตั้งใหญ่ของเกาหลีใต้ครับ แล้วมันเกี่ยวยังไง มันเกี่ยวกันตรงที่ว่าแฮซองกรุ๊ปคือกลุ่มธุรกิจที่นักการเมืองยังต้องก้มหัวให้ครับ แล้วแฮซองกรุ๊ปก็กำลังหนุนผู้สมัคร ซึ่งเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้ครับ โดยผู้สมัครคนที่ว่าเนี่ยออกแนวสายเหี่ยวครับ คือถ้าเขาได้รับเลือกตั้งเนี่ยก็ตัดสินใจจะรื้อฟื้นกฎหมายประหารชีวิตกับกฎหมายอนุญาตให้พกปืนขึ้นมาใหม่ทันทีครับ การเปิดโปงว่าแฮซองกรุ๊ปเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมในอดีต มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ แต่การต่อสู้กับบริษัทใหญ่ที่ทรงอิทธิพลระดับนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆครับ และศัตรูหมายเลขหนึ่งของตัวละครเอกในซีรีส์ชุดนี้ก็คือ หน่วยรักษาความปลอดภัยของแฮซองกรุ๊ปครับที่เรียกกันว่าทีม A หน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยอุปกรณ์สุดไฮเทคครับ แล้วก็พร้อมจะใช้วิธีนอกกฎหมายทุกประเภท ในการปฏิบัติภารกิจของตัวเองครับ Adamas เป็นซีรีส์ที่ผูกเรื่องราวแนวสืบสวนสอบสวนออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ตัวซีรีส์เนี่ยค่อยๆเผยปมต่างๆ เรียกว่าต้องใช้สมาธิพอสมควรเลยครับในการดูซีรีส์ชุดนี้ ใครที่ดูไปเล่นมือถือไป สักพักก็จะลืมแหละครับว่าเล่นมือถืออยู่ เพราะเราต้องจดจ่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Adamas ครับ ตัวซีรีส์ยังสะท้อนระบบยุติธรรมของเกาหลีใต้นะครับ พูดถึงอิทธิพลของกลุ่มทุนใหญ่ๆ แล้วก็หน่วยงานของราชการผ่านตัวบริษัทในเรื่องครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่า Adamas ดูเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนสายใช้สติปัญญา สายใช้สมอง ไม่เน้นบู๊แบบนี้ แต่ Adamas จัดเต็มทางด้าน production ครับ ขนาดแทบไม่มีฉากแอคชั่นอะไรมากมายในช่วงแรกๆเนี่ยแต่งานกำกับศิลป์ที่ทำให้บ้านของแฮซองกรุ๊ปเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาเป็นพิเศษครับ รวมทั้งงานถ่ายภาพก็ทำออกมาได้สมราคาจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกครับ location ซึ่งเป็นบ้านพักของประธานควอนแห่งแฮซอกกรุ๊ปที่ดูทั้งหรูแล้วก็ทันสมัยแบบสุดๆครับ แล้วที่ดูสวยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าบ้านหลังนี้มีอยู่จริงครับ แต่ไม่ใช่บ้านนะครับ เพราะ location ในการถ่ายทำเขาใช้พิพิธภัณฑ์ในเขตวอนจูที่เรียกว่ามิวเซียมแซนเป็นสถานที่ในการถ่ายทำฉากบ้านของประธานควอนแห่งแฮซอกกรุ๊ปครับ และนี่แหละครับซีรีส์เกาหลีเรื่องล่าสุดที่น่าสนใจมากๆครับกับ Adamas เรียกว่าใครเป็นสายซีรีส์เข้มข้นจริงจังแล้วก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ดังนั้นสามารถรับชม Adamas ได้แล้ววันนี้ พร้อมซับไตเติลไทยได้ทาง Disney Plus Hotstar ครับ